สวัสดีครับ 안녕하세요นะครับกลับมาพบกับช่องต้อยติ่งแล้วนะครับ เรามากับรายการ QUEENDOM PUZZLE นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเรามา React รายการ QUEENDOM PUZZLE ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงการแข่งของรอบ All Rounder Battle แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วจะเป็นรอบของ Vocal กับ Rap ใช่ไหมครับ แต่อาทิตย์นี้จะเป็นรอบของการแข่งเต้นหรือ Dance Battle นั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนะครับได้ปล่อยออกมา 4 เพลง
มีเพลง Bad Blood Over Water Glow Up แล้วก็เว็บนะครับทั้งหมด 4 เพลง
เพลงน่าจะมันน่าดูนะครับ แล้วซึ่งก็ไม่เคยฟังมาก่อนเหมือนกันว่าเป็นเพลงยังไงเป็นเพลงแนวไหนนะครับ ถ้าไม่ให้เสียเวลานะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าชอบใครเชียร์ใครเชียร์ทีมไหน เชียร์ทีมนี้เมนคนนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ไปดูกันที่ทีมแรกดีกว่านะครับ นั่นคือทีม Bad Blood นะครับ ซึ่งต้องมาบอกก่อนนะครับว่าทีม Bad Blood เนี่ยมีสมา
ทีมทั้งหมดก็คือนานะ ซังอา ซูยุน เยอึน อูยอน แล้วก็เคทั้งหมด 6 คนนะครับ มาในทีม Puzzle Team ซึ่งก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า
ทีมนี้จะทำออกมาได้ดีไหมนะครับ เพราะว่ามีแต่ตัวเต็งๆอะไรหลายๆคนเลยนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า let's go ไปดูกัน let's go let's go Bad Blood จะทำได้ดีไหมครับทุกคนมาดูกัน ว้าว โอ้ น่ากลัว น่ากลัวมาก But she is still beautiful อ๋อแต่เธอก็ยังคงสวยงาม โบนาภาษาอะไรสักอย่างนะครับเสียงก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน โอ้ยเคสวยมาก โอ้ยสวยมากจุดไฟ ซังอาก็เท่มากเลยอ่ะ วู้ โซอึน แซ่บมาก วุนานาทรงนี้สวยมากเลยอ่ะ เท่มาก ทั้งเต้นทั้งร้องดีเลยอ่ะนี่ขนาดเต้นนะ โหเค my god โอ้ย สวยมากท่าเมื่อกี้ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ในคอนต้องไม่ใช่ในคอนสิใน stage ต้องมันแน่เลย <coughs> โซอึนสวยมากเลยอ่ะ คือตอนนี้แบบว่าไม่มีอะไรนอกจากคำว่าว้าวมากเปิดโชว์ได้ดีมากนะครับสำหรับทีมนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่โซอึนนะครับเซนจำชื่อผิดคือซูยุนซูยุนออร่ามากออร่าขึ้นเรื่อยๆทุกคนทำไมอันนี้แบบออร่าแบบทั้งฉีกขาทั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถละสายตาจากซูยุนได้เลยอะแบบโอ้โหโชว์นี้แบบเป็นแบบว่าเมื่อกี้คือ stun คือแบบว่ายังดูจบแล้วแบบฮะ จบแล้วเหรอยังไม่อยากให้จบเลยแล้วเป็นการโชว์ performance ที่แบบว่าดีมากทั้งร้องทั้งเต้นน่ะคือแบบว่าอันนี้ไม่แค่ dance ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเสียงร้องก็ไม่ได้แย่เลยแบบดีมากๆเลยนะครับทั้งทีมเลยก็มาเริ่มกันที่คนแรกก่อนนะครับก็คือนานะนานะก็ยังคงโชว์ได้ดีแต่ว่ามาพอมาเปลี่ยนเป็นลุคเนี้ยทุกคนพอเป็นรวบหางม้ารู้สึกว่าสวยขึ้นมากๆเลยปกติจะทำแบบว่าเป็นเหมือนดังโงะสองข้างใช่ไหมครับอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแบบอันนี้แต่พอมาปล่อยผมแล้วก็แบบมัดหางม้าคือแบบว่าออร่าจับมากแล้วก็สวยขึ้นมากๆ stage การร้องการเต้นเสียงก็ยังหนักแน่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลายเต้นสวยสำหรับคนนึงก็คือซังอาซังอาก็คือแบบ เต้นแรงใส่แรงมากอะทุกคนผมแดงแล้วแต่ว่าแบบว่า inner ข้างในแบบแรงกว่าแบบโหสุดยอดมากๆซังอาคือเซนเห็นเต้นแล้วแบบเขาแบบเอาปอดไปไว้ที่ไหนคือแบบเต้นแบบใส่เต็มที่มากๆซังอาคนที่3คือซูยุนที่เซนออกชื่อผิดนะครับก็คือซูยุนทั้งโชว์ดีมากแบบโอ้โห ฉีกขาแบบไม่รู้จะบรรยายคนแบบว่าตอนนี้ติดตาคือแบบว่าคนที่แบบว่าทำออกมาได้ดีที่สุดสำหรับเซนนะตอนนี้คือซูยุนนะทุกคนสวยมากซูยุนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรูปร่างหุ่นต่างๆคือส่งมากๆแล้วก็แบบว่าออร่าการแสดง inner ท่าทางต่างๆมากมายคือแบบมันดีทุกคนแล้วแบบว่าออร่ามาเรื่อยๆใช่ว่าซูยุนก็เป็นแบบม้ามืดที่แบบน่ากลัวเหมือนกันนะครับแบบว่ามีโอกาสเข้าแบบไปติด top 7 ได้นะครับแบบว่ายังไงก็ฝากติดตามฝากเชียร์ฝากติดตามน้องซูยุนด้วยนะครับอีกคนนึงคือเยอึน เยอึนก็คือมานิ่งๆเงียบๆแต่พอเปิดมาทุกคนท่าแต่ละท่าคือแบบว่ายากๆทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วก็คือแบบว่า choreograph ทีมนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆมีความแบบว่าเขาเหมือนเอาบัลลังก์ Game of Thrones หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับมาแปะไว้แต่ว่าสวยมากเลยแล้วก็คือเยอึนคือสะกดมากไม่บอกว่าการเต้นการแบบการ pose ท่าการแบบค้างเอาไว้การ freeze ท่าอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากๆฉันก็แบบโอ้โห แบบว่าทีมนี้มันแบบว่าทีมตัวเต็งจริงๆแล้วก็เก่งกันมากๆครับอีกคนนึงอูยอนถึงในต้องบอกว่าหน้าคือประหารมากสวยมากถึงว่าเพลงนี้จะแบบว่าไม่ได้โชว์อะไรเยอะแต่ว่าถามว่าน้องจมไหมก็ไม่ได้จมเต้นเก่งมากทุกคนบอกว่าสมคำแหละว่าอันนี้มันเป็น dance เนอะมันก็ต้องโชว์ศักยภาพการเต้นกันแล้วก็อูยอนก็คือเต้นออกมาได้แบบเต้นชัดลายเต้นคมแล้วก็ลายเต้นสวยมากๆฉันดูแล้วก็ มีที่แบบว่าเตะตาก็คือเยอึน อูยอนแล้วก็ซูยุน3คนเต้นได้แบบโอ้โหได้จับใจมากเต้นได้สวยมากๆนะครับสำหรับ3คนนี้ <coughs> มาต่อกันที่เคทุกคนเคนี่ต้องบอกว่าเซนไม่นึกว่าจะเต้นได้แบบสับขนาดนี้เพราะว่าส่วนมากอะเป็น main vocal อะจะไม่แบบว่าไม่ได้เต้นสับขนาดนี้ใช่ไหมครับแต่พอมาเห็นเคก็คือเต้นได้แบบเต้นได้เท่ากับสาย performance ทุกคนเลยคือแบบโหเต้นหนักเต้นเต็มเต้นแบบว่าไม่ได้จมแล้วพอมาท่อนร้องก็คือแบบว่าสะกดได้แบบว่ายังได้เหมือนเดิมแล้วพอมาเปลี่ยนเป็นลุคนี้ก็สวยทุกคนคือแบบว่าพอมัดหางมาทุกคนแล้วแบบว่ามันพอมันเปิดหน้าออร่ามันจับเขาเรียกว่า รัศมีดาราแบบรัศมีไอดอลมันแบบมันแผ่กระจายนะครับซึ่งก็ชอบมากๆสำหรับทีมนี้ให้ไปที่ 9.5 เต็ม 10 นะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับว่าถ้าคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะครับว่าชอบไหมให้คะแนนกี่คะแนนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยจะไปตามอ่านตามตอบนะครับงั้นก็ไปตอบทีมที่ 2 ดีกว่านั่นคือทีม Our Water นะครับไปดูกันเลยดีกว่า let's go.